Terima kasih telah menonton! ไม่มีใครถามเลย่มสัมภาษณ์เลยค่ะน้ำมีนาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะก็ตื่นเต้นครับผมเมื่อคืนก็ซ้อมถึงแบบสี่ห้าทุ่มได้เลยครับแล้วก็มาแต่เช้าเลยมารันดูตอนเช้อีกรอบหนึ่งก่อนแต่นี้ก็เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งก็จะเริ่มโชว์แล้วครับผมวันนี้เป็นการมลตนที่ในรอบแบบนานแค่ไหนเราดูแบบโอ้ ของไทยนะ่าจะ2-3ปีได้แล้วครับเพราะว่าพอเจอโควิดมาปุ๊บก็จัดงานแฟนมีไม่ได้ mm hmm. ก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นรูปแบบไลฟ์สตรีมมิ่งส่วนใหญ่ครับผมก็อันนี้ก็เป็นแบบในรอบ2-3ปีที่ผ่านมาแล้วกันที่จะได้มาเจอแฟนแบบก่อนหน้าว,วันนี้ตั้งใจแบบว่าอยากเจอแฟนแบบในแบบยังไงว่าบรรยากาศแบบไหนเป็นบรรยากาศรอจอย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 ก็เราเอาทีมนี้มาเล่นพอด้วยความนี่หแหละรู้สึกว่า ดนตรีในยุคสมัยช่วงแบบ90 2000อะไรพวกนี้จะมีความแบบสนุกมีความโจ๊โตตึงต้งๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะได้มาขยับเยื่นกันได้ใช่ไหมขยับขยื่นเพรากับวัยเราเรป่ะเพรากับวัยเราเหรอก็ได้อยู่นะคุณเ,เกิดมาทันหรอือเปก็คือไม่ค่อยทันเลยครับเอาจริงๆก็ฟังจากพ่อแม่มาแล้วเรามีเตรียมอะไรไว้พิเศษที่เราจะมาสดใจเป็นแฟนมั้ยก็ไปสักเล็กน้อย ด้วยด้วยความที่ปกติเนี่ยเวลาจัดคอนเสิร์ตหรือว่างานมีต่างๆเนี่ยจะเอาเพลง,งตัวเองมาร้องส่วนใหญ่แต่พอเป็นทีม9020เนี้ยเพลงตัวเองเกิดไม่ทันก็เลยใช้เพลงเอาเพลงในยุคนั้นเนี่ยมามาร้องในวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็คิดว่าแฟนๆก็น่าจะร้องกันได้เพราะน่าจะไวใกล้ๆกันเลือกยากไหมเพราะเพลงยุคนั้นมันแบบค่อนข้างแบบว่าเยอะใ่หใช่อันเนี้ยยากสุดก็คือ อยากร้องหลายเพลงมากเลยแต่ว่าด้วยเวลามีจํากัดครับเราต้องเลือกว่าเพลงไหนที่จะเหมาะกับคอนบ้างเพราะว่าเพลงยุคนั้นน่าสนุกเยอะแล้วเราก็ได้ฟังตั้งแต่เด็กมาติดปากอะไรเงี้ยคิดว่าแฟนๆก็คงจะแบบได้รู้จักกับเพลงของพี้อยู่แล้วก็เลยแบบเลือกยากเหมือนกันสักวโ่าไรนี่24ชั่วโมงเชื่อป่ะยี่ไปก็ก็รอบละประมาณ3ชั่วโมงครับแล้วก็รวมเบนฟิตด้วยนะเฮ้ยงานเหมืนที่แบบเยอะมาตลอดเลยเนาะเวลาที่ไหน ต้องบอกว่านี่ครับคืออย่างเกาหลีเก็ต้องซ้อมเพลงเยอะมากๆอย่างเนี้ก็ต้องซ้อมเยอะเหมือนกันก็หาเวลามาซ้อมมันเลยรูครับผมแล้วก็ซ้อมเองที่บ้านร้องเองที่บ้านครับเพราะว่าก็เป็นเพลงที่ก็ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ได้ร้องเต็มไปหมดเลยไม่ได้ร้องปกติเ,เลย มุกเกสไม่หรอกมีเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะ <c oughs> อยู่ในรถเข็นอยู่ในรถเข็น <c oughs> อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้คุณชอปเปอร์ค่ะคุณชอปเปอร์เนี่ยคุณชอปเปอร์วันนี้มีคุณป,ปา้าป๊ามาคอยดูแลครับเพราะว่าคุณปบบปมาไม่ว่างรับแขกคุณชอปเปอร์จะขึ้นไปถีบตวยขยายให้ขึ้นเหมือนกันกลัวน้องจะแบบตกใจแสงสีเสียงอะไรเยงี้จะน้องจีนแล้วแพืนงานในปีนี้ของคุณ <c oughs> แนงานก็ปีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นละครครับผมตอนนี้ก็ถ่ายอยู่2เรื่องครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ตามมาอีกอันนี้คือเป็นงานถ่ายครับแล้วก็ที่งานออนแอร์ air ก็เดี๋ยวมีนาเนี่ยคิดว่าจะมีเรื่องรักร้ายของท่องวันออนแล้วก็จะมี again เลิฟมีลาเกนอ้ยเรื่องอะไรนะเลิฟ <laughs> มีลาเกนเลิฟมีลเกนครับแล้วมันเลิฟอิสรลเลิฟอิสแครงงไปหมดแล้วเลิฟม <laughs> ีลาเกนอันนี้ของเบีย แล้วก็เลิฟอิสราเอลแคทเนี่ยของเกาหลีแต่ทั่ไม่แน่ใจว่าวออนเมื่อไหร่เนื่องงานเพลงเนื่องงานเพลงตอนนี้เพลงประกอบละครครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ากลับมาทําเพลงตัวเองคิดว่าน่าจะช่วงกลางปีได้เลยครับกำลังทำเหมือนกันนี่อยากให้พิเศษคอนเซ็ปต์วันแบบนี้นี้หน่อยว่าแบบว่าเราทำอะไรบ้างการแต่งนี่ทุกคนจะเห็นว่ามีความแบบด้วยความที่เราอยู่ในยุคสมัยอ่ะผมก็เป็นคนก้าวสูร่รายกันยอมรับ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดคอนเซ็ปต์ไม่ได้คือผมรู้สึกว่าววย90สู่เป็นยที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเยอะครับเราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีอ่ะมันแบบตั้งแต่แบบโอ้โหเมื่อก่อนยังดูนี่อยู่เลยนะจำแม้ว่าดูคาเมนเจอรี่อ่ะแต่ยังไปดูเป็นแผ่นไวนิลอยู่เลยอ่ะเออเป็นแผ่นไวนิลแล้วแบบมาเป็นเทปมาเป็นอปปพีเอมาเป็นซีดีอะไรต่างๆมันผ่านยุคสมัยมาเยอะมากผ่านเทคโนโลยีมาเยอะก็เลยคิดว่ามันจะมีความแบบ นึกถึงโมเมนต์ในอดีตนึกถึงการเปลี่ยนผ่านนึกถึงเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปแนวเพลงที่มันแบบมีความแบบยุคสมัยของมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันจะทําให้แฟนๆได้ย้อนนึกถึงสิ่งนั้นกับเราไปด้วยในคาเจ็บของงานครับผมเสุเในารเลืองานมีอะรับายมสบายในวัยนั้นจะเห็นว่าแฟชั่น่างๆจะเป็นสีสดมากๆก็ยุคแรกๆของจากการ แยกหรือเปล่าวะจากการที่เราเปลี่ยนจากขาวดำมาเป็นสีอะทุกคนก็ยังมีแบบสีกับพวกแม่สีอยู่เยอะๆก็จะเป็นเน้นสีสดๆอะไรอยย่างงเี้ครับผมเพราะว่าพวกอติพาสเทลเพิ่งมาที่ไหนก็จะเน้นสีรวมๆโดดเยอะมากเพื่อให้รู้สึกสนุกเพิ่มมากขึ้นด้วยครับชุดเตรียมไว้กี่ชุดเหรอคะดูต้องถามพี่คอสตูมเนี่ยในลาวเต็มไปหมดเลยแล้วนอกจากอันเนี้ยสีเยอะๆด้วยชุดแปลกๆด้วยค่ะว่าสองวันไอ้สองรอบซ้มไหม าาถามว่าซ้ำไหมต้องถามพี่ครับสุกันจะไม่แน่ใจเลยจะเื่อไว้คงใจเก็อไว้เต็มไปหมดเลยมีแบบคงท็อปอะไรพวกนี้ด้วย<ม>ที่ลุ้นมากสุดตอนนี้คือในงานเนี่ยครับจะมีประกวดแฟนๆด้วยตอนนี้ทางทีมงานข้างหน้าเนี่ยความจริงเขาไม่ใช่มาคอยแค่พาแฟนเข้ามาอย่างเดียวนะเขาคอยสอง่งผู้คุณด้วยนะครับ<อ>ว่าคนไหนเข้าตากรรมาการแล้วจะมีของรางวัลมาแจกกันด้วยมีของรางวานนัลไหมมีของรางวัลมีของรางวัลเพื่ออะไรจริงๆ ไม่รู้มันอะไไม่รู้จอมอะไรมาให้แจกก็ไม่รู้จะได้แบบเปลี่ยนคอสตูมได้เปี่ยนคอสตูมท่านหรอก็เดี๋ยวรอบเดี๋ยวรอบแรกอะลองไฟออลกันก่อนแล้วกันบําองกันก่อน <c oughs> เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวรอบสองตื่นเต้นแล้วต้องแต่งตัวยังไงไปซื้อคันทีตอนโอ้ยได้เลย ขอปังๆด้วยแล้วก็แปลกๆด้วยจะเข้าตากรรมการพิเศษที่เห็นเมื่อกี้เขาก็ไม่ธรรมดากันแล้วนะคะับจริงหรอตื่นเต้นเลยนะเนี่ยไม่มีใครโชว์ชุดตัวเองลงในทวิตเตอร์เลยนะนี่พยายังส่องด้วยเออแอปส่องแบบแฟนๆแบบแต่งอะไรกันมาบ้างไม่มีใครโชว์ชุดเลยเนี่ยเดี๋ยวเป็นความลับจะได้ไปดูบรรยากาศก่อนราางือก็คือด้วยความที่พอมาถึงเราต้องต้องรันทูเลยครับก็เลยแบบส่องในทวิตเตอร์อยู่นี่คิดว่าแบบเดี๋ยวพอเสร็จ ช่วงรอบแรกเนี่ยอาจจะแวะไปดูก็เป็นยังไงบ้างครนอกจากของฝันในชุดแล้วเห็นว่ามีของฝันอื่นที่เตรียมมาให้ด้วยเตาปิ้งยองเตาปิ้งย่างต่างมีเตาปิ้งย่างมีทีวีมีไอแพดด้วยก็ก็ด้วยความปีมแบเป็นแบบนี้ไงแล้วก็จะนึกถึงเมื่อก่อนเวลาแบบจับฉลากงันปีใหม่จับฉลากเล็กบริษัทก็รู้สึกว่าเออถ้าออกมาใส่ในนี้ด้วยก็น่ารักดีครับตอนแรกก็จะทำซอยนุงสอยดาวด้วยด้วยเฟสติวัลเลยนะเป็นเฟสติวัล ไม่ใช่เพราะว่าครั้งนี้พอเพลงเราไม่ได้ค่อยก้าวสู่ไงก็เลยแบบไปหาเพลงก้าวสูอง0 0 0มาเยอะเหมือนกันครับก็ก็เสียดสีกันเยอะเหมือนกันเสียงเบาลงเลยเต็มที่เต็มที่ครับผมก็ใครเจ้าไหนก็ลดให้บ้างแล้วคิดว่าแฟนๆจะลอบภาพกันได้ไหม มั่นใจว่าได้เป็นเพลงทิศของแต่ละยุคแน่นอนวันแต่เราก็ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่กายังเด็กๆอยู่แหละถึงแม้เขาเขายับดัเล่นวัยรุ่นไดถึง40 40ยังวัยรุ่นอยู่ก่อนเข้าเสิร์ตแฟนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างะเตรียมข้อเข่าแล้วกันก็อย่าลืมทานคุ้งทานข้าวอะไรกันมาเพราะจะใช้พลังงานกันเยอะหน่อยแล้วก็เตรียมความสนุกมาครับผม พร้อมครับองอครับนี่คือเป็นการสปาสู่วนเกิดใช่ไหมใช่เป็นสปารสู่วันเกิดก็อีกิวันก็จะวันเกิดแล้วันเกิดจริงๆก็ยี่สิบกรุงพาครับผมบอกอีกรอบนึงยี่สุงพาคุณต้องการอะไรครต้องการอะไรหรอต้องการเป็ทคนมีความสุขครับมีอะไรอยากขอให้วันเกสอง มันไม่เกิดเีหรอหรือว่าวันี้มันมันเกิดมันเกิดเรอคนนั้นไม่รู้เลยต้องถ่ายละครจริงก็น่าจะทํางานนะครับแต่ก็อยากให้ปีนี้ก็อยากให้ทุกคนสุ้หนัแข็งแรงแล้วกันทั้งกานทั้งใจเลยเพราะว่าก็สัญพราะเราก็ผ่านช่วงที่มันแบบไม่ค่อยแข็งแรงมาแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงเแล้มันสําคัญ์มากๆแลวก็มีความสุขมากๆนะครับอยากขอบคุณอาจารย์ที่มาเจอกันสัป่าห์ ก็เจรจาขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาหน้างงานแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยออนไลน์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่คอยซัพพอร์ตมาโดยตลอดครับผมหลังจากนี้ก็ยักันเป็นนานๆนะครับก็บอกเลยว่าจะมีโปรเจกต์ที่น่าติดตามอีกเยอะเลยติดตามกันด้วยนะครับมีแฟนกินเตยเยอะมากเลยอยากจะบอกอะไรกับ้างกินเตยบ้างก็อยากจะบอกว่าดีใจมากๆครับแล้วก็รอที่จะไปหาทุกคนในแต่ละประเทศอยู่ คิดว่าปีนี้จะมีโอกาสได้ไปแฟนมีหลายประเทศเลยก็ก็ติดตามกันนะครับแต่ถ้าใครรีบก,ก็มาหาที่ไทยก่อนก็ได้นะครับสวัสดีครับทุกคน Hi guys thank you so much for always supporting me I hope to see you guys in person in your country or if you want to be rush so please come to Thailand right now <laughs> See you guys thank you so much โอเคะขอบคุณนะครับ Welcome, Welcome to Star, to Star Society. Society.